ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักเคารพทุกท่าน มาเจอกันอีกนะครับกับแอดหนุยคุยเรื่องหวย วันนี้จะพาท่านมาพบกับ สรุปฟันธงโค้งสุดท้าย ยี่สิบห้า ชุดบนนะครับวันนี้ เป็น ยี่สิบห้า ชุดบน ผลงานงวดที่ผ่านมานะครับกับเลขบนในชุด ฟันธง ยี่สิบห้า นะครับก็ต้องผิดหวังไปนะครับ เพราะตัวเด่นหลุดหมดเลยนะตัวเด่นหลักสิบมาที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ไม่มีเก้าอ่ะเออไม่มีสองอ่ะไม่มีสองไม่มีเก้า มันไปอยู่หลักร้อยนู่นตัวที่ <laughs> ในดูสิครับนี่ มันไม่ใช่หลักร้อยนะเก้านะ แต่เราไปเอาไว้ที่หลักร้อยนู่นนะสองเก้าเก้าสองอ่ะ มันก็เลยทำให้ผิดหวังนะ จริงๆเขาเป็นหกสองเก้านะ นี่ตัวที่ออกนะครับ ของงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งกุมภานะครับ เรามาตามต่องวดใหม่นะเรามาตามต่องวดใหม่แต่ก่อนไปรับชมฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อมูลที่ท่านจะเห็นต่อไปนี้เนี่ยทำขึ้นจากความน่าจะเป็นทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ ไม่ได้การันตีความถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือล้านเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ห้ามนำไปเล่นสิ่งผิดกฎหมายหรือการพนันนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้พบต่อไปนี้นั่นก็คือตัวเลขของแอดหนุ่ย ยี่สิบห้า ชุดนะครับนี่ ของงวดวันที่สิบหกนะ ปากกาอยู่ไหนล่ะ <laughs> นี่คือแอดหนุ่ยนะครับ คุยเรื่องหวย วันนี้เป็นงวดนี้เป็นงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้านะครับนี่นะ งวดใหม่ที่จะถึงในวันที่สิบหกนี่แหละ นะครับ ผมได้ปรับสูตรบ้างนะเล็กน้อยนะ แล้วก็นำหลักสิบมาเป็น ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า นะครับ ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า หลักหน่วยก็เป็นธรรมเนียมนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด นี่คือตัวเลขที่น่าจะ มีโอกาสสูงสุดนะครับ ตัดสินใจคิดว่าน่าจะไม่ผิดหวัง แต่ศูนย์มาอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม นะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก และก็เก้า เจ็ด นี่คือท่านใดที่ ชอบตัวเลขหรือมีตัวเลข เป็นของตัวเองอยู่แล้วจับ ล็อกได้เลยนะครับ ชอบศูนย์ก็รูดตัวนี้เลยนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด นี่แหละ หรือ ศูนย์ หนึ่ง นี่นะ ชอบแปดก็อยู่ที่ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก หรือ แปด เจ็ด จับเป็นของตัวเองได้เลย หรือชอบห้า งวดนี้ค่อนข้างจะดังอยู่นะ เด่นอยู่นะ ห้า กับ เจ็ด ถ้ามาก็จะ ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า แล้วก็ เก้า ห้า เจ็ด ก็เป็น ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แล้วก็ เก้า เจ็ด นี่คือตัวที่น่าจะจับตามองในงวดนี้นะที่เอ่ยมา ลองพิจารณาตัวประกอบหน่อยนะครับ ผมเอาให้ดู สองสาม อันเท่านั้นนะ เพื่อท่านจะได้เป็นแนวทาง ตัวที่แซงทางโค้งขึ้นมาเรื่อยๆ ทำสถิติดีขึ้นมาเรื่อยๆ คือตัวนี้นะ สามกับเจ็ดนะครับ สามกับเจ็ดนะ อย่าทิ้งนะ ผมว่าน่าจะติด ตัวที่น่าจับตามองอีกในเล่มนี้นะครับ มาดูสอราชสารหนึ่งกับสอง มันมาชนกับสูตรของแอดหนุยอันที่เป็น เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะ ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ อีกอันหนึ่ง ไม่ดูก็น่าจะผิดหวังนะ อยู่ตรงไหนเอ่ยนะ พับไว้แล้วล่ะ เผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาไม่เจอ <laughs> ตัวที่น่าจับตามองอีกอันหนึ่งงวดนี้อยู่ที่ เจ็ด กับ สอง หรือ ศูนย์ เจ็ด สอง ตัวดึง เจ็ด กับ สอง มาแน่ๆ มาแน่ๆ ถ้าเหมือนทุกงวดก็ต้องเข้านะครับ เล่มถัดไปของอาจารย์ บางเอิญนะบางเอิญหลุดลุ่ยมามานานพอสมควรนะสองสามงวดเข้าไปแล้ว งวดนี้ดึงเจ็ดกับสี่นะ นี่นะที่ว่าดังนะ นะเจ็ดกับสี่ ตัวที่เข้าประจำดูที่เจ็ดสี่นะเจ็ดสี่หกสอง เจ็ดสี่หก หกเจ็ดสองสี่ งวดนี้อยู่คนละฝั่งนะของอาจารย์นี้ นะครับอีกตัวหนึ่งที่ไม่ดูก็น่าจะเสียดายนะ เข้าประจำเช่นเดียวกันของอาจารย์บางนารากับเพชรศรีวิชัย งวดนี้ดึงเด่นไปที่เลขสองตัวเดียวนะครับ สอง สองสี่ศูนย์นะ ส่วนปู่มหาธาตุสี่ เน้นสี่นะครับผมติ๊กเอาไว้ว่า น่าจะมีโอกาสสูสีกันสองตัวนี้นะครับ รักพี่เสียดายน้องเลยแหละนะ เขาดึงให้เรานะสี่กับสอง ดูนิดนึงเพื่อเป็นน้ำจิ้ม สี่สอง สี่สาม สี่ห้าแล้วก็สี่เจ็ดนะผมเน้นไปทางเลขเจ็ดนะงวดนี้ดูดูตรงนี้นะ ดูตามเขานะไม่ใช่ผมเน้นคนเดียวนะเขาก็เน้น แต่ถ้าสองอยู่ที่สองสอง สองสี่ สองหกแล้วก็สองเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับที่จะมาถ้าสองดูตรงนี้นะที่เจ็ดดูตรงนี้นะสองสี่ สี่ดูหมดเลยอ่ะมันเยอะเกินนะสี่นะงวดนี้นะ นี่คือตัวที่อยากจะให้มอง อีกเจ้าหนึ่งนะ ให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะว่าผิดหวัง สี่ตัวมาตัวของอาจารย์ยี่ปัวเขานะ แชมป์เรียกบนนะไม่ดูก็คงจะผิดหวังเช่นเดียวกัน เขาดึงสามกับสี่นะครับเขาดึงสามกับสี่ ตัวใดตัวหนึ่งต้องมีนะตัวใดตัวหนึ่งต้องมีสามกับสี่ งวดที่ผ่านมาดึง มันออกสองเก้าน่าจะเป็นดึงสองนะครับ อีกตัวที่จะต้องดูของอาจารย์เขา นะครับ วิเคราะห์บนสาม สี่ เจ็ดนะ วันที่ผมรีวิวดึงไปที่เจ็ดหก เจ็ดแปดและก็เจ็ดเก้านะครับ ลองเทียบกันกับวันนี้มีอยู่ที่ สี่ หกแล้วก็สี่เจ็ดนะครับ ถ้าท่านใดชอบตามก็ก็กดได้เลยนะครับกดได้เลย น่าจะผิดหวังน้อยมาก <laughs> นะนี่คือตัวเด่นๆที่ถ้าไม่ดูอีกจุดหนึ่งนะ เราลองมาดูตัวนี้หน่อยนะ ค่อนข้างจะดีนะ ของอาจารย์พรเทพเขานะ อยู่ที่สี่ห้าสอง สี่ห้าและสองนะครับ ห้าอยู่ฝั่งนี้นะ สี่ห้าสองอยู่ฝั่งนี้นะ ลองมองไปทางเลขสี่ก็จะเป็นสี่สาม สี่เจ็ด สี่ห้าแล้วก็สี่หนึ่งนะครับ สี่สาม สี่เจ็ดนะ สี่ห้าแล้วก็สี่หนึ่ง ผมว่าตัวนี้น่าจะใกล้เคียงกันมากนะ ใกล้เคียงมากที่สุด ในงวดนี้ ลองดูอีกเอามาหรือเปล่าล่ะ นะ ไม่ได้เอามา อุ้ยนะ อยู่ตรงนี้นะเลขชาวบ้านสี่กับสอง ดูสี่ก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้านะครับสี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้าเนี่ยผมกลัวมันจะมาอยู่ฝั่งเดียวกันเหมือนงวดที่แล้วที่ว่าสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะ แต่ว่าสูตรของผมมันไม่ได้ไปทางเหมือนเขา มันออกมาทางนี้นะผมก็ต้องยึดของตัวเองเป็นหลักนะครับมันก็เลย ไม่ค่อยจะตรงกับเขา เรามาดู สูตรเด่นของผมหน่อยนะ สูตรเด่นของผมที่เอามาใช้ในงวดนี้เด่นบนสูตรหนึ่งอยู่ที่สอง สาม หก แปด สองกับสามนะ หกกับแปดนะ สองอยู่นี่นะสามอยู่นี่อยู่ฝั่งละหนึ่งตัวนะ แต่ตัวนี้น่าจะไปทางสองกับแปด ผมผมจะยึดหลักสิบนะผมจะยึดหลักสิบไว้ก่อนนะครับตัวเลข สูตรที่สองผมนำมาใช้งวดนี้ก็คือสูตรที่สอง สูตรที่สองงวดที่ผ่านมาเข้าสองเก้านะครับเข้าสองเก้า งวดนี้สี่ห้าเจ็ดเก้า สี่ นะครับ ห้าเจ็ดแล้วก็เก้าอยู่ฝั่งละตัวเช่นสองตัวเช่นเดียวกัน แต่ตัวเน้นของผมอยู่ไปที่ตัวสี่นะครับสี่กับเก้า นะครับที่ว่าที่ว่าของผมไม่เข้าไม่ไม่จับคู่สี่เก้าก็สูตรนี้นะก็สูตรนี้นะครับ อีกสูตรหนึ่ง ที่นำมาใช้ก็เป็นสูตรที่สาม เป็นสูตรที่สามดึงสี่เช่นเดียวกันนะครับนี่ เพราะฉะนั้นเลขที่น่าจะมานะ คือดูเน้นก็ควรจะมองไปที่เลข สี่นะครับตัวแรก ผมอยากให้ เอฟ ซี มองไปที่เลขสี่นะ ตัวรองมันสูสีกันมากระหว่างเลขสอง นะ กับศูนย์ ศูนย์นี่ก็ห่างนิดหนึ่งแต่ว่าสี่กับสองติดกันนะครับ เชื่อว่ายังไงก็มานะสี่กับสองนะครับ ยังไงให้ เอฟ ซี หาตัวที่ ตัวที่เน้นๆเลยนะเอามาใส่ เพราะเชื่อว่ายังไงก็ติดสี่นะครับมองดู นี่คือตัวตัวที่ผมว่าน่าจะมานะครับ นี่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านชอบสี่กับผมรูดเลยนะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก แล้วก็ สี่เจ็ดนะครับ ลองรูดดูนะเพื่อเป็นโชคของแต่ละคนแต่ละท่านนะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หกแล้วก็สี่เจ็ด ลองจัดดูก็จะเป็น สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ ผมชอบไปทางสี่หกนะระหว่างจริงๆใจอยากจะรูดเลยนะแต่ก็เผื่อไว้กับตัวอื่นนะที่ที่มันจะเด่นขึ้นมานะครับ ไปที่สี่หก สี่เจ็ดนะครับลองดู นี่คือตัวที่จะมานะครับ ถ้าสอง ถ้าสองจะมาผมว่าอยู่ที่สอง สองห้านะครับ อยู่ที่สองห้า สองหกแล้วก็สองเจ็ดนะครับ สองห้า สองหก แล้วก็สองเจ็ดนะ ส่วนศูนย์ อยู่ที่ศูนย์สามนะครับศูนย์นะถ้ามานะ อยู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด นี่คือตัวเลขที่ผมว่าน่าจะมี โอกาสมากที่สุดนะครับที่จะมา ส่วนตัวกันอยู่ที่เดิมนะครับผมยังกันอยู่ที่เดิมคือแปดหกกับเก้าหกนะครับ จะเห็นว่าตัวเลขก็ไม่ได้หนี กันเท่าไหร่นะงวดนี้กับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขมาใกล้เคียงกันนะ อยู่ที่ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ดแล้วก็สี่หก ใจอยากจะให้รูดสี่ห้าด้วยนะครับแต่กำลัง เลขมัน ที่ผมบอกว่าห้ากับเก้ามันอยู่ด้วยกันนะห้ากับเก้ามันอยู่ฝั่งเดียวกันสี่ห้าเก้า ก็เลยอ่อนลงไปหน่อย แต่ถ้าให้จัดห้ามันจะมาที่ศูนย์ห้า กับสองห้านะครับถ้า ถ้าท่านใดชอบห้านะ ให้เดินให้เดินไปที่ศูนย์ห้า สองห้า แปดห้าเนี่ยนะ ถ้าชอบนะครับไปที่ ตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนสี่ส่วนสี่กับเก้าเขาอยู่กลุ่มเดียวกันนะนะ เหมือนงวดที่แล้วผมหนกสองเก้าเลขกลุ่มเดียวกันนะนะ โอ้ยเนาะ ปากกาผมก็ไม่ค่อยจะหยุดนะมันก็วิ่งของมันไปเรื่อย นะครับ ตัวกันผมยังคิดอยู่ที่ว่าหกแปดเนี่ยนะแปดหกเก้าหกนี่นะแปดหกกอดเก้านี่นะเลขพศก็ยังน่าจะมานะครับ เรามองไปที่หลักร้อยนะครับงวดนี้ หลักร้อยเดินเด่นเน้นไปที่หก ห้าหกเจ็ดแปดเอาเต็มแม็กนะ งวดที่แล้วก็หลุดงวดนี้ลองดูสิ ถ้าทำเอางวดนี้ผมจะใช้สูตรเดิมอยู่นะ ถ้าหลุดงวดนี้ค่อยเปลี่ยนกันห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ห้าหกเจ็ด แปดเก้านะครับ ชุดเน้นชั้นเน้นตัวอะไรท่านก็หาในนี้นะ แต่ใจผมว่าเลขอยู่ที่ สี่ กับสองนะ นะ ดึงเอาในนี้นะ ผมว่าติดสักตัวหนึ่งคู่หนึ่งอะแน่ๆ แต่ตัวผมชอบที่สี่หนึ่งนะ ท่านชอบด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตัวเดินผมว่า หลักร้อยงวดนี้ ผมมองไปที่ เจ็ดกับแปดนะ นี่นะ ตัวเน้นนะ ไปที่ เจ็ดสี่หนึ่งงวดนี้นะครับ ตัวรองอยู่ที่แปดนะ เป็นแปด คือแปดสองหกเนี่ยนะแปดสองหกเนี่ยนะ หรือเจ็ดสองหกก็ได้นะครับ นี่คือตัวเลขที่ผมว่าโอกาสที่จะมานะ ค่อนข้างจะมาก นะ ส่วนตัว ตัวรองนะ ตัวรองที่มาน่าจะมา จากสองชุดนี้นะ ลองไปที่ ติด เจ็ดนะครับ ติดเจ็ดลองดูนะครับว่าติดจะเข้าไหมงวดนี้ อยู่ที่ สี่เจ็ด สองเจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะ นี่คือตัวที่น่าจะมาต่อจาก เลขสี่นะ ต่อจากเลขคู่นี้ อีกอันหนึ่งก็คือ นะ ถ้าสามจะมาล่ะ ถ้าสามจะมา ก็เป็นศูนย์สามกับศูนย์ห้านะครับ ถ้าอีกชุดหนึ่งที่น่าจะมา ก็น่าจะอยู่ที่ศูนย์สามกับศูนย์ห้า สี่สามนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ สี่สามเนี่ย เป็นเลขที่ อย่ามองข้าม <laughs> ผมว่าเป็นเลขที่ไม่น่ามองข้ามนะ แต่ใจถ้าชอบผมว่าน่าจะเป็น เลข สี่หนึ่งสองหก นะครับ แต่ถ้าท่านชอบเจ็ดนะ มาทางนี้ ชอบสามมาทางนี้นะ ศูนย์สาม สี่สาม แปดสาม เก้าสาม แล้วก็สองสาม สองสามสองหนึ่งสองสาม นี่นะถ้าสอง ท่านชอบสองดึงตัวนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะติดนะครับงวดนี้ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะครับท่านใดยังสนใจอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแต่สำหรับผมมองตัวเลขไปที่สี่ ตัวรองอยู่ที่สองกับศูนย์ งวดนี้คัดเด่นเน้นหนักให้ท่านแล้วเจอกันอีกในคลิปหน้านะครับ ขอให้ ทุกคนนะครับ โชคดี นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งจะเป็นการดึงหัวใจหลักของบนและล่างนะครับวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับหัวใจหลักของเลข บนและล่างนะครับ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ